พี่ยะพี่ยะมาทำอะไรคะพี่ยะ พิมพ์ขอนะคะอย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ
ก็เพราะเห็นแก่พรีมนี่แหละพี่เลยต้องมา ผมรู้ว่าคุณจ้างคนไปป่วนคอนเสิร์ตแอนนี่
คุณทำแบบที่พี่ยะพูดจริงหรือเปล่าคะ
คุณบุกรุกบ้านผม แล้วยังมากล่าวหาผมอีกเหรอ
แต่ผมมีพยานครับ ถือซะว่าเห็นแก่พรีม คุณยอมมอบตัวซะ โทษจะได้ไม่หนัก
คุณยอมมอบตัวตามที่พี่ยะบอกเถอะนะคะ
ถ้าผมติดคุก มานี่ มานี่ มีเงินในบัญชีเท่าไหร่เอามาให้ผมให้หมด
คุณจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
ผมจะไปปิดปากพวกมัน พวกมันปิดเครื่อง
ติดต่อพยานไม่ได้สิครับ ผมสั่งให้เขาปิดมือถือแล้ว
ใจคอคุณจะบีบผมไม่ตายคามือเลยหรือไง
ดูดูแล้วเนี่ย คุณไม่ได้สำนึกผิดเลยใช่ไหมครับที่ทำให้มีคนต้องตาย คนอย่างคุณน่ะมันต้องให้กฎหมายลงโทษผมจะบอกพยานให้ไปให้ปากคำกับตำรวจเอาคุณเข้าคุก
พี่ยาไม่เอานะคะพี่ยาพี่ยาอย่านะคะอย่าทำแบบนั้นนะคะพี่ยา
ทำใจซะเถอะพิมพ์ พิมพ์ต้องพาลูกไปเยี่ยมพ่อในคุก
ไม่เอาค่ะพี่ยา
ปล่อยพี่
ไม่ไม่พี่ยาพี่ยาพี่ยา พี่ยาพิมขอนะนะพี่ยาพี่ยาอย่าเอา อย่าเอาพ่อของลูกพิมเข้าคุกเลยนะ นะ นะ พี่ยา ไม่เอาพี่ยาอย่าทำนะ
ผมให้เวลาคุณสองวัน คิดให้ดีนะ นึกถึงหน้าลูกกับเมียเข้าไว้ พี่ช่วยได้เท่านี้นะ
พี่ยา พี่ยาพี่ยา คุณลองคิดดูนะคะ ไปสารภาพผิดนะแล้วก็ไปมอบตัว พี่ยา พี่ยารอพิมพ์ด้วยพี่ยา